เด็กเลี้ยงวัว มื้อนี้เป็นเด็กเลี้ยงวัวมื้อหนึ่ง ตลอดนั่นนะ มีงัวตัวเดียวครับ ชื่ออีนวล นี่ครับ นี่ แล้วเอาหญ้าให้มัน นวลเอ้ย กินหญ้าดีครับ กินหญ้าดีอยู่ครับ กินหญ้าดี นวล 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 กินเข้าไป เอาหญ้า ตัดหญ้ามาให้งัวครับ หญ้านำนามา นำคันแทนามาให้มัน มันกินหญ้าดีอยู่ครับ กินหญ้าดีครับ กินหญ้าดี นี่ครับ เด็กเลี้ยงวัว ท้องครับ ท้อง นวล กินลูกกิน ตัวเร็ว ท้องได้ 2 หรือ 3 เดือนนี่ครับ ก็บ่รู้กัน ซื้อมาเพิ่นก็ว่าท้องเนาะ ท้องนี่ ครับ กินหญ้าดีครับ ครับ ครับผม กินหญ้าดีครับ นวลครับ นวล ครับ ครับ แล้วคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ